กลับมาจากห้องน้อง ไปคุยกับน้องมา ทำป๊อปคอร์นคาราเมล ทำแบบข้าวโพดป๊อปคอร์นคาราเมลอะนะม.ปลายเขาเรียนแบบสุขาศึกษาเกี่ยวกับโรคเชื้อโรคอะไรแบบนี้ด้วยนะ แล้วเราก็รู้สึกว่า รู้สึกว่ายังเรียนไม่ดี เหมือนกับว่า ความสะอาดเขายังไม่ได้อะฉันก็เลยเหมือนกับว่ากลับบ้านรีบอาบน้ำทันทีเลยเหมือนว่าด้วยความที่ฉันกำลังน้องน้องก็เหมือนว่าพูดว่าอยากทำงานอย่างเดียวเลยอยากทำงานเก็บตังค์อยากทำงานเก็บตังค์อยากทำงานเก็บตังค์ อันนี้คือกี้กับอุ้มอยากทำงานเก็บตังค์อย่างเดียวเลย เฮ้อคือเขาอยากย้ายอ่ะประมาณนี้นะด้วยความที่ ตรงเนี้ยมันดูแลรักษายากด้วยแหละอืมแล้วก็ อันนี้เรื่องส่วนตัวเกินไป <laughs> ประมาณนี้นะ เออแล้วฉันก็เลยคิดว่า น่าจะบริจาค <laughs> น่าจะซื้อ ไม้ถูพื้นกระถางน้ำให้น้องเว้ย เออจริงๆจากใจเลยเหมือนว่า ห้องเขาเป็นคราบดำอ่ะฉันบอกว่าพ่อเขาเป็นช่างเหมือนน้าฉัน เหมือนกับว่าต้องเริ่มจากตรงเนี้ยนะเออแล้วเหมือนกับว่าเราเลยคิดว่าเราใช้วิธีนี้ดีเราก็เลยน่าจะมีไม้ถูพื้นกับถังเอาไว้เช็ดพื้นอย่างเดียวแล้วก็ห้องมันมีแอร์ใช่ป่ะต้องมีสเปรย์ฆ่าเชื้อแบคทีเรียอันนี้สำหรับเด็กที่เรียนม.ปลายม.ปลายนะสำหรับม.ปลายก็น่าจะเป็นสองอย่างนี้เหมือนว่าไม้ถูพื้นกับกระป๋องน้ำสำหรับเช็ดพื้น <laughs> ประมาณเนี้ย ฉันคิดว่าอย่างนั้น สรุปมาได้แค่เนี้ย เขาน่าเขาน่าจะเป็นภูมิแพ้ที่ตัวของเขาเองด้วย เป็น เอส แอล อี เป็นตอนนี้เราจะมีโปรแกรมที่จะอ่านเรื่อง เอส แอล อี กันก็คือว่า หมอที่จุฬาลงกรณ์ก็ให้ ยาความดันตาเหมือนความดันตาใช่ไหมเราให้น้องกี้มา โอ้ฉันบอกว่าฉันก็เลยบอกว่าทำแบบนี้เหมือนทำลายตัวเองนะเหมือนกับว่าพอเราทำงานไม่ได้นะเด็กอะพอเด็กสมัยเนี้ยนะเป็นแบบนี้เหมือนว่าพอเราทำงานอะไรมากไม่ได้นะเราจะทำร้ายตัวเราเองโดยการแบบว่าชีวิตเราจะแย่ลงอะทำร้ายตัวเราเองอะฉันบอกว่าด้วยความที่สงสารพ่อแม่ทำอะไรไม่ได้เหมือนกับว่าพ่อแม่ลำบากปั๊บเราจะทำร้ายตัวเราเองทันทีเลย อันเนี้ยคือแบบว่าสิ่งที่เราต้องเหมือนกับว่ารู้เรื่องเนี้ยว่าเหมือนว่าเด็กมันยังลำบากอยู่นะ <laughs> อะไรประมาณเนี้ยอืม อืม <laughs> ก็คนลำบากสอนอ่ะ <laughs>